จะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันตเทปทาคิเนทยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โห หิช
ยาสุชยมังคะเล
อปรา
ชิตปันรังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังครังสุปภาตังสุโหติตัง
สุขโน
สมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมัง
วาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปเนีย
คิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันตเทปทาคิเนชยันโต โพธิยาโมเล
สา
พยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง
คะเล
อปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมัง
ลัง
สุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมั งปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันตาเทปทาคิเนชยันโต โพธิยาโมเลสาพยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมัง
คะเลอปรา
ชิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเส
เก
สัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปชา ปชาคินานิกัตตวานรพันตาเทปชาคิเนชยันโต โพธิยา มัวเลสากยานังนันทิวัฒโน เอวังทวังวิชโย โหหิชยาสุชยมัง
คะเลอปราชิตปัล
ลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังครังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปัฏฐินังกายกัมมังวาจากัมมัง
ปทา
คินังปทาคินังมโนกัมมังปณิจิเตปชาคินาปชาคินานิกัตตวานรพัน ตัเทปชาคิเนชยันโต โพธิยา เรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังทวังวิชโย โหหิชยาสุชยมัง
คะเล
อปราชิตปารังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพ
พพุทธานัง
อาคาปโต ภโมทติสุนาคาตังสุมังครังสุปาภาตังสุโหจิตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระม
จา
ริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินัง
มโน
กรรมังปณิทิเตปทา
คินา
ปทาคินานิกัตตวานรพันตเท ป ทาคิเนภวันตุสัพพมังค
ทั้งหมดยืนตรง โยมหันหน้ามาทางพระบรมฉายาลักษณ์ โอเค
เที่ยงคืนแล้ว
เดี๋ยวโยมร้องเพลง ชาติไทยเราดังๆโยมนะบัดนี้ได้เวลา
เป็นประชา รัฐ
ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วย
ลวดมา
รักสามัคคีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดในสารี คนเริ่มประเทศไทยทวีไม่ใช่จะโย
โย
สาธุ
โย ใจ โย
คุณโยม เดี๋ยวคุณโยมมารับปฏิทินนะโยมนะเข้าเป็นแถวสองแถวนะโยมนะอ่าเข้ามาเลยทีละคู่ทีละคู่
เที่ยงคืนแล้ววันใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
รับตรงธรรมาสน์นะครับ โดยหลวงพ่อพระครูประกาศ
ยืนโยมไม่ต้องนั่ง
ยืนไม่ต้องไม่ต้องกราบนะครับ ไม่ต้องกราบยกมือไหว้ธรรมดาครับ
ค่อยๆพอนั่งแล้วลุกไม่ได้นะโยมนะ โมทนาบุญนะโยมนะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอยู่ให้มีชัยไปให้มีโชคนะปราศจากทุกโศกโรคภัย คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
รับปฏิทินนะคะเพื่อน
อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานอาหารบุญใหญ่ทุกท่านทุกคณะนะโยมนะ
อ้าว ดีจ้ะ เดี๋ยวกำลังถ่ายคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง
คุณโยมท่านใดจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกโยมถ่ายได้เลยนะโยมนะ ที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์เดี๋ยวจะมีพุ่มเงินอยู่ครบ นะทั้งหมด
คนเยอะเลยนะคะ
ที่โยม ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะโยมนะ
ที่วัดใหญ่ท่าเสา
โยมแบมือเลยนะสาธุ
สาธุ
นะ ไฟนี้เรายังประดับอีกสองวันนะโยมนะอีกสองวันหรือสามวันโดยประมาณนะ
รับปฏิทิน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพาอย่าเพิ่งลง เดี๋ยวโยม ลานประเสริฐยนต์ก็จะถวายปัจจัยไทยธรรม สาธุ ทุกทุกรูปนะ แต่ถ้าองค์ไหนลงไปแล้วก็ลงไปเลย มีการยูเทิร์นกลับมาด้วย
อ่า
อโมทนาบุญกับ
เที่ยงคืน จุดพลุกันปงปังปงปัง
คุณโยม ประโมทบุญยืนจากร้านประเสริฐยนต์นะอะไรประเสริฐยนต์ เดี๋ยวพี่เดินไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้จ้ะ เดินข้ามไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถวาย